สวัสดีค่ะ ขอทักทายอย่างเป็นทางการนะคะโบวี่อัธมาค่ะ เจ้าของ โฟร์เซน ผิวเด็กนะคะ หลายคนถามโบเยอะมากว่า โฟร์เซน ผิวเด็กกินแล้วเห็นผลจริงหรือเปล่า ขาวขึ้นจริงหรือเปล่านะคะ เอาอย่างนี้โบอธิบายง่ายๆเลย ส่วนประกอบหลักของ โฟร์เซน นะคะ ก็คือกลูต้าไทโอน ซึ่งก่อนหน้านี้ประมาณ สอง ปีที่แล้วโบเคยถามคุณหมอผิวคนหนึ่งนะคะว่า กินกลูต้าเนี่ยมันได้ผลจริงหรือเปล่า หมอบอกว่าเอาจริงๆกลูต้าถ้าใช้วิธีทานเข้าไปเนี่ยมันจะถูกกรดในกระเพาะทำลาย มันก็เลยเห็นผลไม่ค่อยชัด แต่ว่าวันนี้ค่ะ โฟร์เซน ผิวเด็กเนี่ยได้ใช้เทคโนโลยี การเคลือบเม็ดยาที่กันกรดในกระเพาะอาหารนะคะ มีชื่อเรียกว่าการเคลือบเม็ดยาแบบ enteric coating ค่ะ มันก็เลยทำให้การทานกลูต้าเนี่ยเห็นผลนะคะ เดือนเดียวก็เห็นผลชัดแล้วค่ะว่าแบบขาวขึ้นออร่าขึ้นนะคะ แล้วก็ฝ้ากระเนี่ยเมื่อก่อนโบเคยมีฝ้ากระตรงเนี้ยชัดมากพอขาวขึ้นมันก็จางลงไปเลยค่ะ กล่องแรกเริ่มเห็นผลแล้วค่ะ กล่องสองนี้ยิ่งชัดเลยนะคะ ยังไงก็อยากให้ลองกันนะคะ โฟร์เซน ผิวเด็กค่ะ